<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันใน Fear to Fathom Fear to Fathom เป็น chapter แรกนะครับ จะบอกไว้ก่อนว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ แล้วก็ไม่เคยดูเนื้อเรื่องจากช่องทางไหน ไปลองเล่นกันเลยดีกว่าไม่ต้องเสียเวลาไป เฮ้ยตื่นขึ้นมากลางดึก พ่อแม่ก็ไม่อยู่บ้าน ไม่รู้ไปไหน ไม่ดูเลยลูกตัวเองต้องอยู่บ้านคนเดียวเฮ้ย 2 ทุ่มอย่างนั้นเหรอ ไม่อ่านนะประมาณว่าชวนเพื่อนมาบ้านแล้วออกไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็ไม่อยู่อาทิตย์หนึ่ง ดูเพลงเพลงก็หลอน ใครมันจะมาเปิดฟังวะ บรรยากาศนี่ ยามเย็น ข้างบ้านก็ไม่เปิดไฟสักดวง น่ากลัวชิบหาย ดูแล้วเปิดไฟอยู่บ้านเดียวเนี่ย ล่อเป้าซะเหลือเกิน อ๋อยังไม่ทำการบ้านต้องกินข้าวก่อนนะหาข้าวหาปลากินก่อนถึงจะมีสมาธิทำงานนะ ต้องลุกไปหาข้าวหาปลากินก่อนมันน่าจะอยู่ข้างล่างนะข้าวปลานั่นนะ แม่ส่งเมสเสจมา อ๋อคือ มันจะสั่งพิซซ่านะ แต่ว่าแม่มันบอกว่าอย่าเพิ่งสั่งนะมันเปลืองเงิน ไม่ใช่แม่บอกว่าทำ ลาซานญ่าไว้ที่ตู้เย็นแล้วโอเคเดี๋ยวลงไปตรวจดูแล้วกันนะ ก่อนอื่นก็เช็คดูห้องนี้ก่อน เอาสะดุดซะงั้น ปิดประตูก่อน เอ้ย ใครมาส่องอะไรหน้าบ้านวะ แปลกนะเนี่ยลุงเนี่ย เอ้ย แปลกนะคนแปลกหน้านี่หมาเห่าเกลียวเลยนะ อยู่บ้านคนเดียวด้วยไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะ อะไรกินดีกว่าหิว ครัวก็น่าจะอยู่ชั้นล่างนี่แหละนะ ประตูปิดเรียบร้อยนะโอเค เอ้ย เฮ้ย ยังมีรูให้คนมาส่องนะ ดูสิเนี่ย เฮ้ยจะออกไปเล่นข้างนอกก็กลัว ไม่ไปดีกว่าหาอะไรกินในบ้านดีกว่า เปิดตู้เย็น คลิกโอเค ลาซานญ่า มีเนื้อดิบเอามาทำสเต็กกินได้ไหม โอ้ย เด็กอายุ14น่าจะยังทำอะไรไม่เป็นนะนี่หรือเปล่าลาซานญ่าคลิกเลยอ๋อใช่ด้วย เป็นเด็กดีต้องปิดตู้เย็นด้วย โอเคเสร็จแล้วก็ เอาจะโยนทิ้งซะงั้นอย่าง ยังล้างไม่ได้ต้อง เอาอาหารไปอุ่น นี่ อ๋อโอเค เตรียมรับประทานอาหารอันแสนอร่อยลาซานญ่าที่แม่เตรียมไว้ในตู้เย็น นี่เสียงก็น่ากลัวเหลือเกิน ลาซานญ่าร้อนๆครับ เอาใส่จานดีๆได้ไหม ไม่อยากกินนะครับหนูอยากกินอันนู้นหนูไม่กินอันนี้นะไหม ไม่ได้ไม่ได้คุณแม่เตรียมไว้แล้วต้องกิน ดูทีวีและกินไปด้วยน่าจะเหมาะสมที่สุดนะในเวลานี้นะ อยู่บ้านคนเดียว เอาเปิดเองซะงั้น ส่งหน่อย ไม่มีใครอยู่เลย ไม่มีใครผ่านสักคนเดียว บรรยากาศมันช่างวังเวงซะจริง กินข้าวแล้วดูทีวีไปด้วย ล็อกประตูบ้านได้ไหม ปิด เปิดทีวี โอ้ย ทีวีก็ การ์ตูนผีใช่ไหมเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวไม่พอดูการ์ตูนผีอีก กลางดึกเนี่ยนะ เฮ้ยเจ้าเด็กคนนี้นี่ อ่ะดูก็ดู นั่งดูทีวี พร้อมกับกินลาซานญ่าที่แม่เตรียมไว้ให้ในตู้เย็น ทานแล้วนะครับ งับ งอมงอมงำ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 อายอย งับงอมงอมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนมีเมื่อกี้มี ใครสักคนเดินขึ้นไปบนบ้านนะ แปลกประหลาดซะจริงนะ ไม่น่าใช่ผีแล้วอย่างนี้ ไปเช็คดูสักหน่อยดีไหม กินให้หมดก่อนก่อนอื่น งำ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  วางเลยได้ไหม ไม่ล้างจาน ไม่ต้องเก็บจานเดินขึ้นไปเลยได้ไหม เมสันโอลิเวอร์ อะไรอะไรสักอย่างพรุ่งนี้นัดเพื่อนไว้เพื่อนไม่ว่างน่าจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่า ประตูก็แง้มไว้ เว้ย น่ากลัวจริงๆ เอ้ยเมื่อกี้นี่มัน ประตูมันไม่ได้เปิดอย่างนี้นี่หว่า ใช่ประตูไม่ได้เปิดอย่างนี้นี่หว่า แล้วใครกันนะ เอาเก็บจานก่อนแล้วกัน โยนลง เก็บไว้ให้แม่ล้าง ล้างเองเป็นแต่ขี้เกียจ เฮ้ย เสียงอะไรวะ บรรยากาศเป็นช่างหมอกเวงซะเหลือเกินปิดทีวีซะเลยน่ากลัว อยากจะไปเช็คดูห้องแม่ดูสักหน่อยนะว่ามีใครเข้าไปอยู่ข้างในหรือเปล่า อ้าว ไมค์ก็บอกว่า เจอกันพรุ่งนี้นะขอโทษนะวันนี้ไม่ว่างแล้วใช่ไหม ก็แสดงว่าเราอยู่ที่นี่คนเดียว อยู่ในบ้านคนเดียว บรรยากาศปกติ ถ้าไม่มีใครซ่อนอยู่ในตู้แล้วนะ เปิดไม่ได้โอเค ไปละ แต่แกแอบระแวงนะมันอาจจะอยู่ในตู้ก็ได้นะ ปิดประตู แล้วก็มานั่งทำการบ้านให้มันเสร็จนะ 12:38 เที่ยงคืน ทำการบ้านยันเที่ยงคืนเลย บรรยากาศก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แม่บอกว่าอย่าดึกนะพอล่ามาฟ้องอีกนะคราวเนี้ย ป้าข้างบ้านสินะ นอนสิครับ ทำการบ้านเสร็จก็ต้องนอนเป็นเด็กดีนะ เวลาตีหนึ่ง โอ้ยหิวน้ำจังเลยคอแห้งไปหมด กินข้าวแล้วลืมกินน้ำโอ้ย น่าจะกินน้ำแต่แรกนะ ขึ้นมาหน่อย ฝั่งตรงข้ามก็เปิดไฟแล้ว เช็คอะไรเพลินๆไป น้ำก็ต้องลงไปกินน้ำสินะ ตู้เย็นก่อน ชื่นใจ ทิ้งเลยไม่เป็นที่เป็นทางให้แม่เก็บให้เหมือนเดิม บรรยากาศก็ดูเรียบร้อยดีนะ แต่ทีวีนี่ ไม่มีสัญญาณแล้วหรือ ว่ายังไง เป็นไปได้เหรอ ตีหนึ่งแล้วไม่มีสัญญาณแล้วเหรอ เสียงอะไร ไปคิดมากนะไปนอนต่อดีกว่า ปิดห้องปิดห้องปิดห้อง ปิดประตู แม่ส่งรูปภาพมา ไม่ ใครอยู่หน้าประตู อยู่นั่นหรือเปล่านะ เวรกรรมสวยแล้ว มีใครไม่รู้มายืนหน้าประตู อ๋อซ่อนแม่งเลย นิ่งสนิทไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ต้องลองเดินออกไปข้างนอกดู ยังไงต่อหน้าทีนี้ เห็นคนอยู่ข้างหน้าบ้านยังจะให้ออกไปข้างนอกอีก เอาจริงๆนะรออยู่ตรงนี้เนี่ย พอเดินขึ้นมานี่เอา แจกันขว้างใส่หัวเลยทีเดียวน็อกเลย นี่ต้องลงไปดูจริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวถอยก่อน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  โอเค ไม่ว่าจะทำอะไรอย่าเปิดประตู แล้วก็หาที่ซ่อน ได้เลยครับแม่ผมจะเป็นเด็กดีแง่ มันเคาะเข้ามาแล้ว ไม่ตอบ ไม่ตอบอะไรทั้งนั้น จะดิ้งดองก็ดิ้งไปเลย It's Paula at the door จริงป่ะแม่ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าเป็นแม่จริง ไม่เชื่อหรอก ตอนอย่างเดียวเลย ไม่เปิดอะ เฮ้ยน่ากลัวจังเลย ไม่ไปหรอก ดูที่จะกดไปถึงไหน เฮ้ย แทนที่จะส่งข้อความไปหาแม่มันนะให้แม่มันส่งข้อความมาแต่นี่มันก็ส่งมาแล้วไง ขนลุกไปดีไหม มันแบบมีให้ นอนแม่งยันเช้าเลยได้ไหมเนี่ย ยังไงดีนะ เอาวะ อาจจะไปแล้วก็ได้นะ ขอส่องดูหน่อยนะ อุ้ยคุณพอล่าเปิด ไฟทั้งบ้านเลยทีนี้ เดี๋ยว
โอ้ยกดไม่เลิกเลยทีนี้ ควรวัดดวงไหม กลัวเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าย ขนลุกไปทั้งตัวเลย เอ้ยหาเอ้ย เมื่อกี้ ฮีซะแบบว่าเกมตัดไปเลยภาพดับไปเลย คนนี่ก็แทบตกเก้าอี้ไปเลยดูท่าทางเกมนี้นี่มันน่าจะ มีหลายช่องทางให้เรา ดำเนินตามนะฉากจบหนึ่งหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวมาลอง ดู EP อื่นๆหรือว่า EP เดิมในรูปแบบใหม่ยังไงก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะ เจอกันครับ